สี่ร้อย มาคูณห้าอีกทีนึงครับโอ้โหเฮ้ยลงอีกแล้ว มาเงินรางวัลก้อนโตแล้วครับดอกนี้ คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเด็กๆอายุไม่ถึงสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วครับวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกม PG นะครับ Sun Moon นั่นเองพระอาทิตย์กับ พระจันทร์นะ มา เราจะเริ่มกันที่ bet เท่าไหร่ดี bet แปดสิบก่อนแล้วกันแปดสิบไหม แปดสิบก่อนแล้วกัน เราเราทุนมาแค่สองสองพันนะครับมาเริ่ม bet แปดสิบดูว่าจะเป็นยังไงนะมาเริ่มกันเลยโอ้มาพระอาทิตย์แล้วคูณห้าไปแล้วโอ้โหลงนี้คูณหกไปเลยพันสี่ เฮ้ยคูณอีกทีคูณเจ็ดไป มาอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาแล้วครับ รางวัลแรกก็เข้ามาแล้วครับอือหือเท่าไหร่พันหกแปดบาทนะโห ก็ถือว่าได้อยู่นะรางวัลแรกมาเราหมุนต่อครับ มาเอามาพระจันทร์มาแล้วคูณสองไป มา scatter ตัวหนึ่งมาพระจันทร์คูณสามมาแล้วเอา ลงมา หืม scatter ตัวหนึ่งนะครับ มาอีกไหมอือ scatter หนึ่งตัวไอเกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเลยนะเนี่ยไม่เคยลองเหมือนกันว่าจะแตกสักเท่าไหร่นะ แต่อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะแตกดีไหม เลยมาลองดูด้วยทุน สองพัน นี่แหละ อยากรู้ว่า อี พี นี้มันจะจบที่เท่าไหร่นะ มาดูกันมาดูกัน มา เงียบเลยอะ อะไรเนี่ยมา เอ สองตัว โอ้โหไม่คูณให้เราเลย จัดไปโอ้โหพระจันทร์ลงแล้วสี่คูณสี่ไปแล้วฝั่งนี้ โอ้โหหกร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าไม่เร็วครับมาพระอาทิตย์มาเราฟังกันแล้วเข้ามาคูณสองแล้ว เฮ้ยมาคูณสามจัดไปครับลงมาอีกแล้ว อือหือ มาสองร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับ มา scatter นี่เข้าดีจังเลยนะ รู้สึกว่าจะต้องเข้าสามตัวนะ scatter เกมนี้ถึงจะได้หมุนฟรีนะ มา ต่อ อือหือไม่คูณไม่มีคูณแบบหนักๆเลยเหรอเนี่ย มาคูณสอง Sun Moon Sun Moon จัดให้หน่อยเพื่อนจัดให้หน่อยมาพระอาทิตย์จัดมาคูณสองมาหกเก้าสิบหกบาทแล้วไปสองร้อยเก้าสิบหกบาทแล้วครับ อือหือวายมาตัวหนึ่ง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับดอกนี้เงียบเลยเฮ้ยเอาหน่อยเว้ย มา มา เข้าไหมอือหือมาพระอาทิตย์เฮ้ยพระจันทร์คูณสองไป ฝั่งนู้นพระจันทร์นะฝั่งนี้พระอาทิตย์นะโอ้โหมาแล้วคูณห้าเฮ้ยดอกนี้คูณห้าฝั่งพระจันทร์ อืม มาพระอาทิตย์คูณสองไปแล้ว โอ้โหเพิ่งได้คูณกับเขาในฝั่งนี้ เฮ้ยมา scatter อีกแล้วโอ้โห scatter ล่อตาล่อใจเหลือเกินนะมาคูณสามครับลงอีกทีนึง scatter หนึ่งสองตัว จัดไปครับคูณห้าครับโอ้โหดอกนี้เฮ้ยลงมาอีก อือหือ นิดเดียว คูณน้อยจังเลย ทำไมลงน้อยจังเนี่ย รู้สึกว่าเราจะกินแห้วแล้วนะ อี พี นี้ เป็นยังไง เป็นยังไงมา โอ้โหเงียบเลยมาคูณสองได้แค่สองกับสามอยู่นะเนี่ยโอ้โหทำไมคูณน้อยจังเลย อือหือเงียบเลย ไม่ไหวแล้วขอเปลี่ยนดูมั่งดีกว่า เปลี่ยนไปที่แบตสองร้อยแล้วกันมาลองแบตสองร้อยดู จะเป็นยังไงมาดูกัน มาวายสองตัวโอ้โหไม่เข้าให้เราเว้ยอะไรวะเนี่ย มาอือไม่มีสัญลักษณ์เลยนะมาเพิ่งมาแล้วครับ Q กับ A มาคูณสามไป มาทีนึงห้าร้อยสี่สิบนะดอกนี้ จัดไปเพื่อนมาคูณสามลงมา K หกร้อยครับดอกนี้ ลงมาอีกคูณสี่ลงมาอีกสองพันห้า เฮ้ยมาอีกครับคูณห้าไปแล้วโอ้โห จัดไปเพื่อนยาวไป มาคูณสองฝั่งนี้โอ้โหคูณไปแล้วสี่ร้อย มาคูณห้าอีกทีนึงครับโอ้โหเฮ้ยลงอีกแล้ว มาเงินรางวัลก้อนโตแล้วครับดอกนี้เท่าไหร่นะ สามพัน สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบนะดอกนี้โอ้โหเหลือเชื่อเลย มาเรายังไม่พอเอาต่อ จะลนอีกไหมจะลนอีกไหมมาครับพระจันทร์ฝั่งนี้คูณเจ็ดโอ้โหไปรวมไปคูณแปด อือหือ เก้าพันหกโอ้เงินรางวัลก้อนโตเข้าแล้วครับ เท่าไหร่ครับจะจบที่เท่าไหร่ดอกนี้ สุดจริง ซันมูนะครับแจกช่วงหลังๆนี้มาดีมากเลยอ่ะ มารางวัลเงินรางวัลเมกะแล้วครับเท่าไหร่แปดพัน เก้าพันหมื่นไหมโอ้โหได้แค่เก้าพันหกร้อยนะดอกนี้โอ้โหถือว่าโอเคอยู่ก็ได้แหละ แต่ว่ามันกว่าจะเข้าก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย มาลองดูแต่ก็ก็ถือว่าไม่เร็วนะก็โอเคอยู่ ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะกับสำหรับซันมูนนะโอ้มาอีกแล้วมาเรื่อยๆเลยคูณสองไปแล้ว อืมฝั่งนี้ก็คูณหกไป ถือว่าไม่เร็วนะโอ้ก็โอเคอยู่นะเวลานี้เกมเกมแบบนี้นะ แตกดีมากเลยช่วงหลังๆนะแต่ว่าก็ลองเล่นดูครับลองเล่นดู ลองเล่นแบบผมเนี่ยสลับแบตไปมา หลับมาสองร้อยเลยอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับแล้วมาพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย